นะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้นะครับมีข่าวมาต่อเลยนะว่าเดอะซันเนี่ยปล่อยข่าวว่าเลสเตอร์ครับพร้อมปล่อยแมดดิสันนะครับ เดอะซันครับสื่อเจ้าดังของอังกฤษครับรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับพร้อมรับฟังข้อเสนอทุกข้อเสนอครับปล่อยตัวเจมส์แมดดิสันกองกลางของทีมครับในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ แข้งวัย 25 ปีครับมีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องครับในช่วงหลังโดยเฉพาะเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยที่เกิดได้ย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลครับผมในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมครับแต่สุดท้ายทีมดังแห่งกรุงลอนดอนครับหันไปคว้ามาร์ตินโอเดการ์ดครับแทนเพราะสู้ค่าตัวของแมดดิสันไม่ไหวนะครับ อย่างไรก็ตามครับแม้จะผิดหวังจากการย้ายทีมครับแต่แมดดิสันก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับกับสุนัขจิ้งจอกครับซีซั่นนี้โดยทำไป 13 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จากการลง 40 เกมทุกรายการโอ้โหฟอร์มแจ่มอยู่ว่าแมดดิสัน รายงานนะครับผมโอ้โหที่ว่าแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยเตรียมยกเครื่องใหม่ของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทางเดอะซันเผยว่าทางกองกลางทีมชาติอังกฤษเนี่ยอาจจะย้ายอยู่ใน ลิสต์ที่ถูกปล่อยออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ รายงานเผยอีกต่อเลยนะว่าเลสเตอร์ครับพร้อมรับฟังข้อเสนอซื้อแมดดิสันที่ราคา 50 ล้านปอนด์โดยปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2024 นะครับ ฟอร์มแจ่มนะแมดดิสันตอนนี้โอ้โหอายุกำลังน้อยอยู่นะ25 ปีฟอร์มเด็ดมากเมื่อคืนก็เล่นดีมากๆครับที่เจอกับแมนยูเมื่อคืนนะครับโอ้ที่เสมอเจ้าวันไปนะครับเห็นว่าหมดฤดูกาลนี้หรือว่าหมดซัมเมอร์นี้เนี่ยอาจจะปล่อยเจมส์แมดดิสันออกจากทีมนะครับมีใครที่สนใจครับทีมไหนสนใจก็ลองจับจ่ายลองคุยสัญญากันดูได้นะครับทุกคนคิดว่าไงสำหรับอนาคตของเจมส์แมดดิสันครับโอ้โหฟอร์มแจ่มมากๆคนนี้ ซัมเมอร์ที่แล้วจะไปอาร์เซนอลทีนึงครับมีข่าวนะแต่ก็ไม่ได้ย้ายครับเพราะอาร์เซนอลไปเอาโอเดการ์ดมาก่อนนะครับแต่ซัมเมอร์นี้อาจจะไปจริงๆก็ได้แต่ไม่รู้จะไปลงเอยกับทีมไหนนะสำหรับเจมส์แมดดิสันมีข่าวย้ายทีมอย่างหนาหูมากๆครับทุกคนคิดว่าไงเมนเข้ามาให้ผมทีนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงครับสวัสดีครับ